ตั้งแต่เรื่องเรื่องเกมที่บอกว่าอะไรนะ เรื่องปืนที่แบบ ซื้อ skin ปืนแล้วได้ stat เพิ่ม ที่แบบว่าจ่ายเงินเพื่อซื้อความได้เปรียบของของปืนอะ
I'm trying to make a little change, mommy thinks that I'm insane. Trying to make out the raise, niggas know that I'm a game. Let me tell you.
เปลี่ยนสี skin ปืนแล้ว stat ก็เปลี่ยน
ว่างนะครับน่าจะว่าง
บางเกมเปลี่ยนแต่สี stat ไม่เปลี่ยน
เท่าเทียมมันจะอยู่ตรงไหนวะพี่
กูก็ งงว่ามันมัน มันน่ามันน่าอันนี้คือความน่าภูมิใจเหรอ ระบบนี้คิดว่าดีไหม การซื้อซื้อ skin ปืนจ่ายตังไปแล้วได้ ได้ความสามารถเพิ่มขึ้นมาเอาเปรียบคนอื่นเขาได้อะแบบนี้มันดีไหม
เออที่พี่เล่นเท่
หนึ่งแล้วนะ แล้วสองสตรีมเมอร์คนนั้นออกมาบอกว่าอะไร ก็ภาพก็ไม่เห็นดินน้ำมันนะครับ แล้วกู stop คลิปวิดีโอให้ดูใช่ไหม แล้วก็ชี้ไปหลังข้างหลังตรงภูเขา มึงคิดว่าเหมือนดินน้ำมันไหม
มันก็ไม่ค่อยดินน้ำมันเลยนะทุกคน
เออรบกวนหันไปมองด้านหลังเลยค่ะ นั่นภูเขา ถูกไหมอ่ะ กูพูดความจริงไหมสองแล้วนะสามเรื่องที่กูเพิ่งลงคลิปไปล่าสุด แชมป์โลกใช่ไหม มันบอกว่า เฮ้ย PUBG น้ำลายว่ะ Free Fire แชมป์โลก เอฟ เอฟ แชมป์โลกว่ะอ๋อหนอแชมป์โลกอะไรวะ กูก็เลยเปิดไอ้นี่แชมป์โลก อาร์ คิว เมื่อปี สองพันสิบแปด ให้ดู กูไม่อ่านแล้วกันแต่แบบ แต่แบบอ่านกันเองอะ
ไม่ไม่
แต่แบบอ่านกันเองอะให้อ่านกันเองดีกว่า
ไม่แต่
กูพูดผิดเลยไหมกูพูดอะไรผิดอะ พวกมึงแค่ยอมรับกันไม่ได้แค่นั้นแหละ จบ